สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องนะครับ ต้นไม้นะครับ วันนี้เราสั่งเป็นต้นอะไรมาเดี๋ยวมาลุ้นครับ ทุกคนลองทายดูนะครับพี่ๆ ลองทายกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นต้นอะไรนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ส่งมาจากบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดระยองนะครับพี่ๆนะ ต้นไม้ก็ยังแบบขายได้เรื่อยๆครับช่วงนี้นะกระแสต้นไม้นะครับ ไม่ได้เงียบนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการจะรู้นะครับว่า กระแสต้นไม้ก็ได้เรื่อยๆนะครับ มีไม้ตัวใหม่ออกมาเรื่อยนะไม้พวกไฮบริดอะไรมาเรื่อยๆนะ ถ้าใครยังแบบว่าสนใจ ยังอยากปลูกอยู่ก็ ที่สวนมีนะครับ ก็ลองทักมาสอบถามกันได้เลยนะพี่ๆ บางตัวเราก็ยังต้องซื้อเข้าอยู่นะครับ เพราะว่าเราไม่มีนะครับ บางตัวต้องซื้อเข้าอยู่นะอันนี้รับตัวเป็นตัวเลย ทุกคนลองทายดูนะพี่ๆลองทายดูนะครับต้นนี้เป็นต้นอะไรนะครับ บางคนเริ่มเห็นแล้วนะ เปิดดู จะบอกเลยว่าต้นนี้เมื่อก่อนนะแพงมากๆนะครับ ใบละ 3-4 หมื่นได้เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาเบาลงมาแล้ว ก็จับต้องได้นะครับพี่ๆ ก็ต้องลองหามาปลูกกันดูนะพี่ๆนะ นี่ มาลุ้นกันว่าเป็นต้นอะไรครับพี่ๆปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เป็นตัวออเลียนะพี่ๆนะ มอนสเตอร่าออเลียนะออเลียนะ ตัวนี้สวยๆเลย ชมเพลินนะพี่ๆนะ คลิปนี้จะเรียวๆเลยนะครับเรียวๆเลยนะครับ
รถแดด 2 3 4 5 คงจะไปไม่ถึง ครับ อนุโมทนาพระเถรานุเถระทุกรูป
สวยอ่ะ
พี่น้องชุมชนบ้านเราทุกความเคารพนะครับ
เมื่อก่อนแพงมากนะครับต้นนี้
วันนี้พี่น้องเราได้มาร่วมหล่อหลอม ส่งพลังครับให้กับ อดีตเจ้าวาดเราไปยังภพภูมิที่
กล่องเดินกล่องเดินกล่อง
ดีในสัมปรายภพนะครับก็
คือแพ็คหน้าบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับ
ไม่ได้แพ็คหน้าบ้าน
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับโรงทานอาหารวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
inbox กล่อง สั่งเข้ามา
โดยเฉพาะ ท่านสสรุ่งโรจน์ทองศรีนะครับ ได้นำ ผัดไทย
ออเรียครับตัวนี้เป็นตัวออเรียนะครับ
มาให้กับพี่น้องเราขอบพระคุณนะครับ ครับณบัดนี้นะครับก็คงจะได้เวลานะครับ จะได้นำ เข้าสู่การฌาปนสถาน
ขายได้ก็ยังซื้อเข้า
ครับก็นำเรียนให้ได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ ในช่วงที่พระเดชพระคุณท่านได้สวดเรื่องอานิสงส์นะครับ
ถือว่าลายใช้ได้นะครับพี่ๆต้นนี้นะ
ครับก็
ถือว่าแพ็คมาค่อนข้างจะ
อย่าเพิ่งสวดอย่าเพิ่งเดิน ในเรื่องของน้ำดื่มต่างๆนะครับ
โอเค ออเรียออเรีย
ครับ
สวยๆเลย
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ลำดับการและขั้นตอนการฌาปนสถานนะครับในขั้นตอนที่หนึ่ง
เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะพี่ๆนะเป็นต้นอะไร
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระครูสุกิจคีรีเขต ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลกระโล้พัฒนา ท่านเจ้าวาดวัดคีรีเขตประธานสงฆ์ที่เคารพอย่างยิ่ง
อันนี้จะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พระเถรานุเถระทุกรูป
ตัวนี
ในช่วงนี้นะครับก็ได้เวลา
้
ที่จะได้มีการฌาปนสถานเป็นลำดับต่อไป
โอ้โห โคตรสวยเลย พี่ดู
ก่อนที่
โคตรอลังการ
พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์10
สวยเกิน
รูปจะได้ขึ้นเป็นฐานสงฆ์
ค่อนข้างแพ็คมาดีมากครับพี่ๆนะตัวนี้นะ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านพระครูสุกิจคีรีเขต
ชอบเลยอ่ะสวย
กับท่านเจ้าอาวาสวัดคีรีเขตนะครับได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์นะครับเพื่อ
ตัวนี้เป็น EP Marble นะ EP Marble
เทศอานิสงส์นะครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
สวยๆเลยนะพี่ๆนะต้นนี้นะครับ เอ้ย
ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่าน10 รูป
ใบใหญ่มากตัวนี้
พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ท่านแรก
เมื่อก่อนเราขายใบละ 20,000นะอันนี้จริงๆนะอันนี้พูดจริงๆเลย
พระครูภาวนาเมธาภิโลวิรองเจ้าคณะอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ขายใบละ 20,000 นะตัวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะ ขายไปได้ไงวะถ้ามีคนซื้อเลยนะ
รูปที่สองพระครูสุวรรณ
ตัวนี้คือ
จันทวิมลรองเจ้าคณะอำเภอละหารทราย
หลักร้อยครับหลักร้อยทุกวันนี้ ได้ยินไหม
รูปที่สามพระครูถาวรธรรมนิมิตร
ไม่รู้
ท่านเจ้าคณะตำบลถาวรเขตสอง
ได้ยินก็เบาอ่ะ
รูปต่อมาพระครูประชานุกูลกิจ
นี่พี่ สวยมาก
เจ้าคณะตำบลตาเป๊ะ
ได้ละ
รูปที่ห้าพระครูพนมธรรมาภินันท์ท่านเจ้าคณะตำบลเจริญสุข
สะพรั่งมากเลย
รูปที่หกพระมหาดุลยทักษิณโน
โอ้โหดูดิพี่โคตรสวยเลยนะ
เจ้าคณะตำบลถาวรเขตหนึ่ง
ใบไม่เล็กนะครับ
รูปที่เจ็ดพระอธิการทรงสุเรติโก เจ้าคณะตำบล อีสานเขต
เหมือนจะเล็กก็ไม่เล็ก
รูปต่อมาพระครูวิจิตรขันปัญญาภิรัตน์รองเจ้าคณะตำบลเจริญสุข พระครูยานเทพพรหมคุณเจ้าวาดวัดโคกสมาคม และพระครูวีรธรรมาภิรมย์รองเจ้าอาวาสวัด
โอ้ดูยอดนี้
อำเภอดำ พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์10 รูปนะครับ
เอ้ยสวยๆเลย นี่ครับต้นไม้ที่เราได้มาในนี้ทั้งหมด4กระถางนะครับพี่ๆสวยมากๆเลยนะ สวยจริงๆนะพี่ๆนะโอ้โหใบอย่างใหญ่
พี่น้องนะครับก็กำลังเดินทางมา
เนี่ย
เตรียมตัวนะครับเชิญนั่งตามอัธยาศัยนะครับ
ขายต่อนะครับใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะขายเดี๋ยวนี้เลย
ขณะนี้ สำหรับพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์
สดๆร้อนๆโอเคครับ
เจ้าอาวาส พระเถรานุเถระนะครับได้
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะพี่ๆนะ
มาร่วม
ไม้ด่าง ชื่อสวน รักใบการ์เด้นนะครับนี่เลย โอเคนะพี่ๆนะสวัสดีครับ
อันนี้ซื้อมาไว้เพาะดอกหรือว่าซื้อมา